ระวังนะ สวัสดีค่ะเราจะมาเล่นลูกโป่งแข่งกันนะคะ
ค่ะ เป็นสาวเซเว่นนะคะทำอะไรคะ
ตอนแรกอ่ะหนูไปเซเว่นมาแล้วกางเกงเขาก็เป็นสีดำเหมือนหนูแล้วเสื้อก็สีแล้วเสื้อก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ใช่อันนี้ก็เหมือนกัน
เนาะหนูก็เป็นพนักงานเซเว่นเหมือนกันเหรอคะ
แต่เขาไม่ดีนะที่เขาไม่เอา
เขาไม่เอาหนูเหรอ
ใช่
ทำไมเขาไม่เรียกไปทำงานอ่ะ
แม่ขามาเล่นนี่กัน แม่ขา
คะ
มาเล่นนี่กัน มาเล่นลูกโป่งแข่งกันค่ะใครทำตกโดนนะ
โดนอะไรคะ
โดนต่อย
โดนต่อย ต่อยตรงไหน
ตรงนี้
<laughs>
ตา แม่
แบบนี้ก็ต้องพูดบอกว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เอา
ก็เป็นพนักงานเซเว่นนี่นา
ไม่เล่นลูกบอลไม่เล่น ลูกโป่งกับหนูอ่ะถ้าใครแพ้โดนชกนะเห็นไหม
ก็แหม
ตัวเนี้ย
มันแรงเกินไป ทำโทษอย่างอื่นได้ไหมคะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรดีอะ
ไม่รู้
ไปไหนบ้าง
ก็ไปเซเว่น
ไปเซเว่นไปที่ไหนอีก
ก็ที่เติมน้ำมันเนี่ย
ไปปั๊มเหรอคะ
ป๋า วันนี้เรากินไอศครีมกันนะคะคือรสสตรอเบอรี่นะ
รสสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ
ยำนี้อร่อยไหมคะอันนี้สตรอเบอรี่นะคะ
อร่อย
แล้วก็หอมกิน ไอติมรสสตรอเบอรี่ โอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยภาษาอังกฤษอะไร
ยัมมี่
Yummy yes delicious
ไปเลย เย็น ไอ้จิ๊จ้าเหรอจิ๊จ้าเย้
ใครซื้อมาให้คะ
น้ำหมวย
เอ้าป้าหมวยใจดีสิทั้งนั้นอ่ะ รักไหมน้าหมวยอ่ะ
รัก
รักน้าหมวย จริงปะเนี่ย ไม่หลอกนะ
ดู ซอส ข้างในนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ
รีวิวหน่อย อร่อยแค่ไหน มีอะไรบ้าง
ข้างใต้มันเป็นน้ำผึ้งนะคะ
เป็นน้ำผึ้ง
ใช่
ฮันนี่
สำหรับวันนี้น้องข้าวหอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็มาดูกันว่าน้องข้าวหอมจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไร มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย